พกติดตัวไว้แคล้วคลาดปลอดภัย ในโลกที่เราอยู่ไม่ได้มีเพียงสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ยังมีสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่อยู่ในมิติที่ละเอียดกว่าเรา หลายวัฒนธรรมเชื่อว่า โลกของคนและโลกของวิญญาณอยู่ใกล้กันกว่าที่คิด เพียงต่างมิติต่างแรงสั่นสะเทือนเท่านั้นเอง และบางครั้งสิ่งที่ไม่ดี ทั้งพลังงานไม่ดี ผี วิญญาณหรือเคราะห์ร้าย อาจเข้ามาใกล้ หรือทำให้ชีวิตเราวุ่นวาย โดยที่เราไม่รู้ตัว คนโบราณจึงถ่ายทอดเคล็ดวิชาหรือของดีที่ช่วยปกป้องคุ้มครอง ซึ่งแท้จริงแล้วหลายอย่างไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่เป็นเรื่องราว บทเรียน และสิ่งที่พกติดตัวในใจ ที่ช่วยสร้างพลังดี ดึงดูดความปลอดภัย และทำให้สิ่งไม่ดีไม่กล้าเข้าใกล้ วันนี้เราจะพาไปรู้จักเจ็ดเรื่องราวดีๆ ที่ควรพกไว้ในชีวิต เพื่อให้ผีหรือสิ่งไม่ดีไม่กล้าเข้าใกล้ คุณจะเห็นว่าหลายข้อไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย หนึ่ง พลังบุญ โล่แห่งแสงที่สิ่งชั่วร้ายไม่อาจฝ่า เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงคือบุญ เพราะในทางพุทธศาสนา บุญคือพลังงานบวกที่ละเอียดที่สุด พลังงานบุญเหมือนแสงสว่างในที่มืด ยิ่งแสงแรงความมืดยิ่งถอย ยิ่งบุญมาก สิ่งไม่ดีจะไม่กล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ มีเรื่องเล่าจากพระป่าองค์หนึ่ง ท่านเคยเล่าว่าเวลานั่งสมาธิในป่า บางครั้งมีวิญญาณร้ายวนเวียนอยู่ แต่เมื่อใจท่านตั้งมั่นในศีล สมาธิ และแผ่เมตตา พลังบุญนั้นทำให้สัตว์ร้าย ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ค่อยๆถอยห่าง เพราะพลังงานไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ดังนั้นคนที่ทำบุญบ่อย ทำด้วยใจสะอาด มีศีลที่มั่นคง จะเหมือนมีเกราะคุ้มกันรอบตัวโดยธรรมชาติ ไม่ใช่เรื่องลี้ลับเกินไป เพราะบุญเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนจิต เปลี่ยนเหตุให้เจอแต่เรื่องดีๆ สิ่งที่ควรพกติดตัว หนึ่ง พกจิตเมตตาและศีลห้าเป็นพื้นฐาน สอง มีรูปพระเล็กๆที่เรานับถือเป็นตัวเตือนใจให้คิดดีทำดี สาม คอยอธิษฐานบอกตัวเองเสมอว่า ขอให้บุญคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย สอง คาถาเมตตาใหญ่ เสียงที่ขับไล่ความมืด อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ ที่คนโบราณใช้มาตลอดคือ การสวดคาถา คำสวดมนต์ไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นคลื่นพลังงาน มีแรงสั่นที่ละเอียดและบริสุทธิ์ ซึ่งในหลายความเชื่อรวมทั้งพุทธและพราหมณ์ ต่างก็มีคาถาที่ว่ากันว่า สิ่งชั่วร้ายไม่กล้าเข้าใกล้ เรื่องเล่าจากตำราเก่าเล่าว่า มีพราหมณ์ท่านหนึ่งเดินทางไกลกลางป่า พบเหตุการณ์อันตรายทั้งสัตว์ป่าและภูตผี แต่ท่านรอดมาได้ด้วยการสวด พระคาถาเมตตาใหญ่ด้วยจิตแน่วแน่ ปรากฏว่าทั้งสัตว์ร้ายที่กำลังจะเข้ามากลับเดินเลี่ยงไปเอง นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกในมุมพลังจิต เพราะเมื่อคนตั้งจิตเมตตาสรรพสัตว์สัมผัสได้ คลื่นความโกรธ ความรุนแรงจางหาย สิ่งร้ายก็ไม่ปรากฏตัว ดังนั้นคนที่ตั้งจิตเมตตา สวดคาถาบ่อย สวดด้วยใจแน่วแน่ พลังใจนี้ป้องกันภัยที่มองไม่เห็นได้อย่างดี สิ่งที่ควรพกติดตัว หนึ่ง พกบทสวดเล็กๆ หรือจำไว้ในใจ เช่นคาถาเมตตาใหญ่หรือบทแผ่เมตตา สอง ก่อนเดินทางหรืออยู่ในที่วังเวง ตั้งจิตเมตตา สวดในใจเบาๆ พลังใจนี้ป้องกันภัยที่มองไม่เห็นได้อย่างดี สาม พระเครื่องหรือเครื่องรางที่ผ่านพิธีสะอาดและบริสุทธิ์ คนไทยเชื่อในพระเครื่องเครื่องราง แต่ของที่แท้จริงมีอานุภาพ ต้องเกิดจากพิธีที่สะอาด บริสุทธิ์ และผู้สร้างเป็นผู้มีศีลสูง ไม่ใช่ของที่ทำเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว มีเรื่องเล่าจากทหารที่ไปรบชายแดน เขาเล่าว่าเพื่อนๆหลายคนพกพระเครื่องที่หลวงพ่อสร้างด้วยจิตเมตตา พอเจอเหตุการณ์เฉียดตาย กลับไม่มีใครเป็นอะไรเลย แม้แต่กระสุนเฉียดกาย กลับไม่ถูกเนื้อ ถูกแต่เสื้อผ้าเหมือนมีอะไรบัง แต่สิ่งสำคัญคือความศรัทธาต้องมาจากใจที่มั่นไม่ใช่หวังผลอย่างเดียว สิ่งที่ควรพกติดตัว หนึ่ง เลือกพระหรือเครื่องรางที่ผ่านพิธีจากพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สอง ก่อนพกต้องบอกตัวเองเสมอว่า ขอให้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราทำความดี ป้องกันภัยด้วยบุญและเมตตา
เรื่องที่สี่ คำอธิษฐานที่มาจากใจสะอาด ไม่ว่าศาสนาใด สิ่งหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดคือคำอธิษฐาน คนที่มีใจสะอาด ตั้งจิตจริงใจขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานดีๆปกปักรักษา มักจะพบสิ่งดีในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ มีเรื่องเล่าจากหญิงชราคนหนึ่ง ขายดอกไม้ในตลาดกลางคืน วันหนึ่ง เจอโจรถือมีดเข้ามาจะชิงทรัพย์ เธอไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ตั้งจิตว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย จู่ๆ มีคนเดินผ่านมา ไฟถนนติดขึ้นกระทันหัน โจรตกใจหนีไปทันที เหตุการณ์นี้บางคนเรียกบังเอิญ แต่หลายคนเรียกแรงอธิษฐาน เพราะใจที่มั่นในความดี ปกป้องคนที่ไม่คิดร้ายต่อใคร สิ่งที่ควรพกติดตัวคือคำอธิษฐานสั้นๆที่เราท่องได้ เช่น ขอให้ปลอดภัย ขอให้เจอแต่สิ่งดี ใช้ทุกครั้งก่อนเดินทาง หรืออยู่ในที่ไม่คุ้นเคย เรื่องที่ ห้า จิตใจที่ไม่กลัว พลังข่มสิ่งมืดโดยไม่ต้องสู้ มีสุภาษิตว่า สิ่งร้ายเกรงผู้ไม่หวั่น ซึ่งเป็นเรื่องจริง จิตใจคนคือคลื่นพลังงาน หากเราแสดงความหวาดกลัว สิ่งที่อยู่ในมิติละเอียดอาจยิ่งใกล้เข้ามา แต่ถ้าใจสงบ แน่วแน่ ไม่ยอมหวั่นไหว พลังนั้นจะสั่นสะเทือนกลับ มีเรื่องเล่าจากนักเดินพาเขา เขาเจอเสียงแปลกๆเหมือนผีหลอก บางคนตกใจ วิ่งหนีจนเจ็บตัว แต่มีคนหนึ่งยืนนิ่ง ตั้งสติ ท่องคาถาเมตตาในใจ กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเสียงนั้นหายไปเอง ความไม่กลัวไม่ใช่ท้าทาย แต่มาจากความมั่นใจในความดี ในบุญ ในสิ่งที่คุ้มครองเรา สิ่งที่ควรพกติดตัวคือ สติ ความมั่นใจว่าตนเองไม่ได้คิดร้าย ไม่ได้ไปล่วงเกินใคร คำเตือนใจว่า สิ่งไม่ดีแพ้ใจดีที่ไม่หวั่นไหว เรื่องที่ หก การให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่น พลังส่งกลับเป็นเกราะชีวิต หลายตำราธรรมและเรื่องเล่าโบราณพูดตรงกันว่า คนที่ช่วยผู้อื่นอยู่เสมอ จะมีสิ่งดีคุ้มครอง เพราะการให้เหมือนปล่อยคลื่นพลังงานดีออกไป ไม่ใช่แค่ให้คน แต่รวมถึงสัตว์ เทพยดา และวิญญาณที่รับรู้ได้ พวกเขาจะเมตตาและช่วยคุ้มครองกลับมา มีตำนานเล่าว่า ชายคนหนึ่งชอบทำบุญปล่อยสัตว์ วันหนึ่งตกเรือกลางทะเล คิดว่าต้องตายแน่ๆ แต่ปรากฏว่ามีปลาจำนวนมากล้อมรอบเหมือนไม่ให้จม จนมีเรือผ่านมาเห็นและช่วยขึ้นมาได้ เขาบอกว่าเหมือนสัตว์ที่เคยช่วยคุ้มครองกลับคืนมา สิ่งที่ควรพกติดตัวคือ ความตั้งใจช่วยเหลือคนและสัตว์เมื่อทำได้ ของเล็กๆ เช่น เหรียญไว้ให้ทาน หรืออาหารเล็กๆ เผื่อใครเดือดร้อน การเตือนใจว่าทุกสิ่งที่ให้ไปกลับมาปกป้องเราเสมอ เรื่องที่ เจ็ด บทเรียนชีวิต ความกตัญญูคือพลังคุ้มครองสูงสุด สุดท้ายเป็นเรื่องที่คนมักมองข้าม แต่ทุกศาสนาต่างพูดตรงกันว่า ผู้กตัญญูย่อมมีเทพยดาอารักษ์คุ้มครอง เพราะความกตัญญูคือความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีเรื่องเล่าจากพระเกจิรูปหนึ่งว่า เคยเจอศิษย์ถามว่าทำอย่างไรจะพ้นเคราะห์ ท่านตอบเพียงว่า กลับไปกราบพ่อแม่ เพราะบุญกตัญญูเปิดทางทุกประตู สิ่งไม่ดีไม่กล้าแตะต้อง เพราะพลังงานที่บริสุทธิ์นี้ แรงกว่าคำสวดหรือเครื่องรางใดๆ สิ่งที่ควรพกติดตัวคือ ความกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ของเล็กๆ เช่น ของที่พ่อแม่ให้ หรือสิ่งเตือนใจถึงท่าน ความตั้งใจตอบแทนผู้มีพระคุณ ทั้งหมด เจ็ด เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องไสยศาสตร์ แต่คือพลังของใจ พลังของการกระทำและความเชื่อที่ผสมผสานเป็นเกราะชีวิต บางอย่างเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เช่น พระเครื่อง คาถา แต่บางอย่างเป็นสิ่งที่อยู่ในใจ เช่น ความกตัญญู ความไม่กลัว หรือพลังบุญที่สั่งสมไว้ คนที่พกเจ็ดเรื่องราวนี้ไว้ในชีวิต ไม่เพียงแต่ผี หรือสิ่งไม่ดีไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ชีวิตจะดึงดูดแต่สิ่งดี โอกาสดี คนดี และเหตุการณ์ดีๆ เข้ามาแทนที่